สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้นะคะเราจะมาอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของเดือนสิงหาคมแล้วกันเนาะ เริ่มด้วยนี้เลยค่ะ Tarot of the Little Prince นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ความรักความสัมพันธ์ของเจ้าชายของเราเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอดูเอาคำของชาวราศีกุมเดือนนี้หน่อยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เอาคำสี่ใบเป็นยังไงกันบ้าง อืม ดีนะ โอ้โห มันมันเลิศ ควีนทุกควีนมาไหมเนี่ย โอเค Seven of Cups ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถ้าจะถามถึงอ่ะ ในเดือนนี้ค่ะ คุณต้องการที่มันเหมือนตัวคุณนะคะ ผ่านความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะเจ็บเนาะ และมันก็บางครั้งมันจบไปแล้วด้วย ตัวคุณต้องการที่จะถ้าใครจะเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณจะไม่ไม่พยายามที่จะลดมาตรฐานตัวเองลงให้ต่ำกว่าเดิม หรือต่ำกว่ามาตรฐานตัวเองเพื่อที่จะให้คุณมีคู่อะค่ะ คุณยอมแบบอยู่เป็นโสด สวยๆรวยๆหาตังค์ดีกว่า เนี่ย แล้วคนที่เข้ามามาตรฐานของคุณอาจจะเป็นไม่เอาโกหกนะ ไม่เอาไม่ซื่อสัตย์นะ ขอความจริงนะ อะไรก็ตามที่มันดูต่ำกว่ามาตรฐาน moral ศีลธรรมอย่างเงี้ย ศีลห้าอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่เอานะคะ คุณเลือกยึดที่ถูกต้องอ่ะ เช่น ถ้า ถ้าคนที่มาจีบมีเมียแล้ว มีแบบมีสามีแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ เข้ามาหาคุณโดยหวังที่จะแบบต้องการ อ่ะ ต้องการอะไรบางอย่างก็ได้อ่ะ อืม คุณจะไม่เอาสักอย่างเลยนะคะ คุณจะเอาความจริงมาพูดกันเท่านั้น แล้วคุณจะเป็นคนที่มีเซนส์ด้วย คุณจะรู้ได้ว่าใครเข้ามาจริงหรือโกหก ตัวคุณมีประสบการณ์มาเยอะนะคะ สำหรับ Queen of Swords เนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆที่จะแบบจะมาเล่นๆ หรือว่าจะมาลูบหัว หรือจะมาแบบเห็นเราเป็น เป็น เป็นแมวเหมียวนะคะ เราไม่ใช่ขนาดนั้นนะ อืม เราเป็นคนที่มั่นคงค่ะ เวลารักใคร ชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนที่รักใครรักจริง ต้องการคนที่ซื่อสัตย์ หลังจากที่คุณนะคะผ่านประสบการณ์อัน อันนี้ด้วย เจ็บปวดทางด้านความรักมาใช่ป่ะ สำหรับบางคนน่ะ แล้วณทีเนี้ย ถ้าคนที่จะเข้ามานะคะ เอาคำนะ ณเดือนนี้เลยสิงหาเนี่ย คนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาต้องเข้ามาด้วยความจริงใจ เต็มใจ ซื่อสัตย์มั่นคง มั่นคงอ่ะ แล้วก็แบบที่สำคัญนะคะ เขาจะต้องไม่ด้อยไปกว่าคุณนะคะ ด้อยทางด้านศีลธรรมคุณก็ไม่เอา ด้อยทางด้านการเงินคุณก็ไม่รับไว้ กว่าคุณจะได้มาถึงตรงนี้มันลำบากอะค่ะ คุณ คุณจะไม่ยอมเอาตัวเองไปอยู่ในที่ลำบากอีกแล้วอะ โอเค นั่นคุณอาจจะบอกว่าพอเถอะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกเยอะมากนะคะ แล้วมีคนมาเสนอถ้วยมาเสนอความรักให้คุณน่ะ หลายคนมากในเดือนนี้คุณจะค่อนข้างฮอตแล้วก็ popular มากๆนะคะ อืม แต่ตัวคุณมันเหมือนแบบ บางคนอาจจะปิดตายเรื่องความรักแล้วเนอะ เพราะคุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันผ่านมาค่ะ มันไม่เคยทำให้คุณมีความสุขเลย นอกจากเป็นการ ทำให้คุณเหมือนได้ เอางี้ดีกว่า ถ้ามองในแง่ดีมันก็เหมือนคุณได้ตื่นมาเนอะ ตื่นมาพบกับ เอ่อ ความจริงอะไรบางอย่างของคนน่ะ แล้ว คุณก็เลยไปโฟกัสกลับไปที่การงานการเงินดูแลตัวเองมากกว่าเนาะ แล้วทีเนี้ย ถ้าใครจะมามอบความหวัง มามอบความรัก มาให้ความ ความรักความสัมพันธ์น่ะ คุณจะเลือกคนที่รักคุณจริงๆ คนที่มั่นคงกับคุณจริงๆ คนที่โฟกัส ไปในทิศทางเดียวกับคุณน่ะ เออ อาจจะมีทะเลาะกันบ้างนิดนึงนิดบ้าง แต่สิ่งที่คุณที่จะเลือกอันดับสำคัญเลย ที่คุณจะเลือกเข้ามาเป็นคู่ครองของคุณคืออะไรรู้ไหม ความรักจริงๆและความซื่อสัตย์ เป็นเพื่อนที่สามารถอยู่ไปต่อ กันต่อได้ในอนาคตโดยที่ไม่หักหลังกัน นั่นคือความรักที่คุณต้องการ เท่านั้น นี่คือ Main Concept Outcome นะคะ ของชาวราศีกุมประจำเดือนสิงหา ขอดูหน่อยค่ะว่าในอดีตนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างคะ อืม <laughs> เห็นไหม เนี่ย ดูสิ มันช่างไม่ผิด โอเค ในอดีตนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันเหมือนเป็น มี passion ต่อกันเนาะ ที่จบกันมาเนี่ยค่ะ ที่เคยที่จบกันมาแล้วเนี่ย ของชาวราศีกุม มี passion เขามีความรัก เขารู้สึกมอบความรักความสัมพันธ์ เขามีคุณกับเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะมี passion ต่อกันมากๆนะคะ แต่มันก็เกิดเรื่องอะไร เรื่องราวอะไรบางอย่างขึ้นเนาะ คือ Seven of Swords มีการทำลับๆล่อๆกันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวเขาอาจจะ ไม่รู้เขามีปัญหาอะไรอะ แต่มันก็ไม่ได้โอเคสำหรับความรักความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นักนะคะ ซึ่งตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ มอบความรักความสัมพันธ์ความมั่นคง ทางด้าน จิตใจอะค่ะ คอยปลอบประโลมเขาเต็มที่ใส่ใจดูแลเขามาโดยตลอดนะคะ Queen of Pentacles เนี่ย เป็นคนที่มั่นคงกับความรักมาก เป็นคนที่ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว เป็นคนที่จิตใจแน่วแน่มากว่าคุณจะมอบความรักอันเนี้ยให้เขาเท่านั้นนะคะ แต่ตัวเขานะคะ กลับทำอะไรบางอย่างที่ลับๆล่อๆใส่คุณ เขามองไม่เห็นความซื่อสัตย์ตรงนั้นของคุณนะคะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ณ ตอน ตัวเขาอาจจะติด เอ่อ มี passion กับ เออ บางคนเจ้าชู้ว่า เอาจริงๆ บางคนเป็น playboy player เออ เขาก็เลยทำอะไรล่อๆใส่คุณ อันนี้บอกเลยตรงๆเลยแล้วกันเนาะ โอเค ดีไหม เราต้องอ่านไพ่แบบตรงไปตรงมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือตามไพ่ไม่ใช่ดวงของใคร ไม่ใช่ดวงเฉพาะส่วนบุคคลนะคะ โอเค แล้วก็ไม่ใช่ดวงอะไรสำหรับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับแม่หมอด้วยนะ ไม่ใช่นะคะ มันคือดวงเกี่ยวกับชาวราศีกุมเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเขาเนี่ยเป็นเนื่องจากเขาตัวเขาเป็น player ตัวเขาเป็นเพย์บอย ตัวเขาเป็นอะไรที่เป็น The Fool ก็คือยังรักอิสระอยู่นะคะ ยังไม่ได้แบบว่าที่จะต้องมาโฟกัสกับ ยังไม่ได้เลือกอะค่ะ ยังไม่ได้โฟกัสกับใครจริงๆจังๆนะคะ เขาสนุกมากกับพฤติกรรมแบบมีนกหลายนก มีคนหลายคน เขา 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 เขาทำ เขาทำแบบนี้กับคุณนะคะ ลับหลังนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อืม คำว่าที่เคยจะสร้างครอบครัวร่วมกันหรืออะไรแบบเนี้ย มันเลยอาจจะเป็นแค่ ยังนึกอยู่อะค่ะ ยังเป็นความฝันเครื่องบินยังไม่ได้บินเลยเห็นป่ะ เลยยังไม่รู้บินไปที่ไหน จะบินไปที่แบบขอบฟ้าไหม หรือจะไปมองคู่คนอื่นก่อนก็ได้นะว่าเขาประสบความสำเร็จ เขาบินแบบว่าไปถึง ข้ามหัวจะไปเดอะซันแล้ว ตัวเองยังมานั่ง กับเครื่องบินที่ยังไม่สตาร์ทแล้วก็อยู่ในก้อนหินอยู่เลย เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าอะไรคะ มันอาจจะเป็นคำพูดนะคะ ความสัญญาการสัญญาที่มันไม่มีอยู่จริงอะ การสร้างแบบ illusion ภาพลวงตามาว่าในสักวันหนึ่งนะคะ คุณกับคุณกับเขานะตอนนั้นน่ะรักกันมากเลย รู้สึกว่ามันสามารถไปต่อกันได้เลย แต่ด้วยที่เขาเป็น The Fool นะคะ เขายังไม่ได้ ไม่ได้ที่จะโฟกัสอยู่ที่คุณนะคะ คนเดียวอะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันอาจจะมีการสร้างฝั่งสร้างความหวังกันเกิดขึ้นว่า จะให้จะให้คุณเนี่ยค่ะ เป็นแม่ของลูกเขาแต่งงานกันอยู่ด้วยกันสร้างบ้านสร้างเรือนหอ อะไรก็ตามที่มันสามารถที่จะ พูดให้คุณอยู่ตรงนั้นได้ เป็นคนรักของเขา เป็นที่ปรึกษาของเขาได้เนี่ยค่ะ เขาจะ ทำ อืม ซึ่งตัวเขาเนี่ย เอาตัวคุณดีกว่า ตัวเขาและตัวคุณก็ได้อะ มันเป็นการที่ตัวคุณก็เหมือนจะรู้นะคะ จริงๆแล้วอะ คุณก็ไม่ได้โง่นะ ผ้ามันก็ปลิวๆปิดตาเท่านั้นเอง คุณรู้ค่ะว่าสิ่งที่บางครั้งที่เขาทำที่เขาพูดเนี่ย มันก็ หามีความจริงไม่ มันก็ไม่ได้จริง ตลอด นึกออกปะ คุณรู้ค่ะ ทั้งๆที่คุณอะซื่อสัตย์อยู่ตรงนี้ค่ะเขาอะค่ะ แต่เขาอะค่ะ ไม่เคยที่จะ เปิดใจยังเอาดาบกั้นคุณไว้อยู่เลยอะ เออ มันเลยทำให้ทุกๆอย่างอะค่ะ มัน มันไม่ได้มีความซื่อสัตย์ต่อกันจริงๆนะ ณ ตรง ตรงนั้น ณ ตอนนั้นในอดีตนะ เออ นี่คือเหตุการณ์ในอดีต ขอดูในปัจจุบันหน่อยค่ะ เป็นยังไงมั่งคะ พยายามอ่านแบบไวๆแล้วนะเนี่ย แต่มันก็มันอะ โอเค ใน ใน ในปัจจุบันนะคะ อืม อืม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  โอ้โห ในปัจจุบันนะคะ ถ้ามองด้านฝั่งเขาอะ ฝั่งเขามีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตการงานการเงิน หรือความสัมพันธ์สิ่งแวดล้อมตัวเขานะคะ เขาอาจจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ดี มีคนคอยที่จะ กัดเขาอะค่ะ มีคนคอยที่จะทำร้ายเขา หรือว่า มันเป็นสถานการณ์ที่เชื่อใจใครไม่ได้ ตัวเขาก็รู้ เขาก็มองออกนะคะ เขามองเห็นงูนะ เขามองเห็นงูที่แบบพยายามที่จะ ถ้าขึ้นมัน ถ้ามันขึ้นได้เขา มันคงขึ้นมากัดเขาอะค่ะ แต่เขาก็ เขาก็น่าจะมองออกอะค่ะ เขาก็เตรียมไม้อยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ เกิดปัญหาค่ะ อาจจะเป็นเพราะ อืม ถ้าถามว่าเป็นเพราะอะไรหรอ ปัญหามันอาจจะ มีอยู่แล้วก็ได้นะ เออ มันเป็นปัญหาของเขาไม่เกี่ยวกับเรานั่นแหละ เอาเราวกมาที่เราดีกว่า ณ ตอนนี้นะคะ เขามองคุณนะคะ เป็นความหวังความฝันของเขานะคะ เป็น The Star นะคะ คุณสามารถที่จะ มอบความมั่นคง ความจริงใจ ความรัก ความซื่อสัตย์ที่เขาต้องการ ต้องการมากๆอะค่ะ ให้เขาได้ เออ เป็นสิ่งที่ เขาอยาก เขาตั้งใจอะ ณ ตอนนี้เขามองเห็นคุณเป็นจุดๆนั้นของดวงดาวเนาะ แล้วก็มีดาวดวงเดียวเท่านั้นด้วย เออ ไม่มีดาวดวงอื่นบนท้องฟ้าของเขาแล้วนะคะ คุณคือความหวัง ความศรัทธาของเขา เขาอาจจะยอมรับไม่ยอมรับก็ได้ แต่จริงๆเขาดันไปเลือกอะไรคะ เลือกกรวด ไม่ใช่เลือก candy ไปเลือกแบบ อ่ะ เหมือนเมื่อกี้เหมือนกัน เขาไปเลือก toxic people ค่ะ เขาไปเลือกสังคมจอมปลอม เขาไปเลือก อะไรก็ตามที่เขาสามารถ take รับเข้าไปในตัวเขาได้อะค่ะ ที่สามารถจับต้องได้จริงๆ เขาเลยทิ้งคุณค่ะ เขาไม่ให้ เขาไม่มองเห็น เหมือน เหมือน เออ คุณไปอ่านราศีเมื่อกี้ก็ได้นะ ราศีมังกรค่ะ คล้ายกัน เขาไม่ได้มองเห็นความรักความสัมพันธ์ น้ำมันหมายถึงความรักความบริสุทธิ์นะคะ ความใส่ใจความจริงใจที่คุณมีให้เขา ถ้วยหมายถึงอะไร ความสำเร็จค่ะ ถ้วยอ่ะ ชัยชนะอะค่ะ เขาไม่ได้มองตรงนั้น เขาไปถือกรวด เขาไปถือแบบขนม toxic น้ำตาลหวานหยดย้อย ทำให้เขาอิ่มเอมเปรมปรี แต่ว่ามันไม่มีอะไรจริงเลยอ่ะ อืม น้ำเขาไม่กิน เขาไปกินขนม ร่างกายของคนเราอยู่ได้เพราะน้ำ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ปะ <laughs> โอเค เขาไม่ได้เลือกน้ำค่ะ เขาเลือกน้ำตาล น้ำเหมือนกันแต่คนละแบบ ในภาษาไทยเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ เขาไม่ต้องการความสดชื่น ความ ความสบายใจ ความแบบ สูดดมแล้ว happy อะค่ะ มีความสุขอะค่ะ เขาเลือกที่จะเคี้ยวกินแล้วเป็น toxic เป็นพิษกับเขาด้วยขนมทั้งหลายพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้แน่นอนเขา ถ้าถามว่าเขาผิดหวังไหมนะคะ ในพฤติกรรมที่เขาเคยทำอย่างนั้น เขาผิดหวังนะคะ เขามีความเสียดายคุณมากๆ อืม แล้วมีแนวโน้มว่าเขาจะ อาจจะโยนน้ำตาลพวกนี้ทิ้งนะคะ ตอนนี้เขายังถืออยู่ ก็ถือว่าเขายังไม่ได้กินก็ได้ เพราะเขาถืออยู่น้ำตาลน่ะ มันล้างหน้าให้เขาสะอาดไม่ได้นะคะ แต่น้ำอ่ะ ที่คุณมีอะค่ะ ทำให้ตัวเขาสะอาดได้นะ เขาเอาน้ำมาล้างมากินมาอาบ มาทำให้ตัวเองมีความสุขสดชื่นเหมือนแบบบริสุทธิ์อีกครั้งได้นะคะ น้ำตาลพวกนี้ไม่ได้ช่วย เอาน้ำตาลเอาขนมล้างหน้าได้ไหม ไม่ได้ยิ่งสกปรกไปใหญ่ เพราะฉะนั้นนะคะ เขากำลังถือลังเลอยู่ระหว่าง น้ำตาลพวกนี้ ขนม toxic พวกนี้กับน้ำจริงๆ และถ้วยแห่งชัยชนะ และกุหลาบที่ทำให้เขาสดชื่นบริสุทธิ์อีกครั้งค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องคิดดูดีๆค่ะ เพราะตัวคุณคุณไป คุณไปไกลค่ะ คุณ คุณเกือบแล้วค่ะ คุณจะไม่สนอะไรแล้วนะคะ คุณจะ ถ้าความรักมันจบ คุณก็ให้จบค่ะ ในเดือนนี้นะคะ คุณจะไม่ได้สนใจว่าจะมาต้อง มันอาจจะมีความทรงจำของความรักนั้นอยู่นะคะ เป็นเลือนลางอะค่ะ แต่ว่าถ้ามันจะจบก็จบ ก็จบได้ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณได้มอบ คุณรู้ว่าคุณทำเต็มที่แล้วดีกว่า ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย คือเต็มสุดแล้วที่คนคนหนึ่งจะมาให้อีกคนคนหนึ่งอะค่ะ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้มีสิทธิ์นะคะ ที่เขาจะทิ้ง toxic ขนมหวาน people พวกนั้นนะคะ อืม ง่ายมากเลยโยนทิ้งก็ไม่ต้องกินของสกปรกพวกนั้นหรอกเนาะ ก็เนี่ยค่ะ มีสิทธิ์ค่ะ เขาจะมาทำให้ความรักความสัมพันธ์ การซื่อสัตย์ การเชื่อใจกันนะคะ อันนั้นน่ะกลับมาเหมือนเกิดใหม่อีกครั้ง อืม ก็มีสิทธิ์ว่ามันจะไป ไปกันได้นะคะ แต่ว่าเขาต้องทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้เยอะๆ มากๆเลยทีเดียวเชียวล่ะ และอาจจะต้องหาคน ถ้าเขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่งคุณเป็นดวงดาวของเขาเนี่ย ในดวงเดียวบนโลกของเขาแล้วเนี่ย เขาจะ จะต้อง take action แล้วก็หาคนมาร่วม มาร่วม มาร่วมกับเขาอะค่ะ ในการทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จ แต่ถ้าเขาไม่ต้องการ แต่มันเหมือนต้องการสร้างครอบครัวคุณนะ อืม เขาจะ take action ค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ คุณจะทำยังไงกับ กับ กับ กับเขาดีคะ กุม <laughs> คุณจะทำยังไงหรอ คุณจะมีกำแพงกับเขาค่ะ อืม คุณจะ รู้สึกว่าเคยโดนมาแล้วเนอะ แล้วมันเจ็บปวดมากๆเลยกับความรักความสัมพันธ์ที่โดนเขา ทำอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณ ต้องจบความรักความสัมพันธ์นี้เลยนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆหรอก นึกออกปะ คุณเดินออกมาจากความรักที่คุณแบบ วาดฝันร่วมกันน่ะ มันต้องเป็นเรื่องหนักดิ ที่คุณแบบเดินออกมา มันต้องใช้กำลังแรงใจมากเท่าไหร่อ่ะ ในการที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เรารักมากๆ ถูกปะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะสร้างกำแพงค่ะ คุณไม่อยากที่จะกลับไปเจ็บ โดนกัดแบบนี้อีก อืม คุณจะสร้างกำแพงหนักมาก สิบไม้เนี่ย เขาจะเข้าถึงคุณยากมากนะคะ ถ้าเขาไม่พยายามเต็มที่อ่ะ แต่แน่นอนตัวเขาจะพยายาม ที่จะกลับเข้ามานะคะ เพราะเขาก็คือ ยัง ยัง ยังหวังอะค่ะ ยังหวังว่ามันจะมีความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์นี้อยู่ เขามีความหวง มีความห่วงคุณนะคะ เขาอยากจะกลับมาดูแล เทคแคร์ใส่ใจคุณนะคะ มากๆเลยด้วย เขาจะพยายามที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย เขาอยากไปต่ออะค่ะ แต่ไม่รู้มันจะไปต่อได้ไหมนะคะ Tower ลงด้วยอะ เขาจะต้อง take action แบบ โอ้โห บางครั้งอะค่ะ อืม บางครั้ง อาจจะต้องรอนิดนึงก่อนนะคะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดเม้นลง เขาทำอะไรไว้ เขาจะต้องอาจจะต้อง เอ่อ ไป ไป ไปเคลียร์ของเขาก่อนนะคะ อืม จัดเม็ดมันขึ้นนะเนาะ เพราะฉะนั้น แต่ว่า แต่ว่ามันผล ผล ผลตอบรับของจัดเม็ดของเขานะคะ เขาจะผ่านมันไปได้ เอาอย่างนี้ละกัน เขาจะผ่านมันไปได้ เพราะเขาก็ เขา เออ เขาเป็นคนดีคนหนึ่งแหละ ลึกๆแล้วอะ ลึกๆแล้วอะ เออ เขาไม่ได้คน เขาไม่ได้เป็นคนไม่ดี เขาเป็นคนดีนะคะ อืม เขาจะมีความสุขอีกครั้งค่ะ เอางี้แล้วกัน เราสรุปให้เขา ส่วนตัวคุณนะคะ คุณก็เดือนนี้คุณจะไม่ ไม่ทำอะไรค่ะ คุณจะลอย ลอยอยู่เหนือปัญหาทุกอย่าง ถ้า ถ้าจะเป็น คุณจะไม่รับปัญหาของใครเข้ามาใน ในวงล้อมของคุณแล้วนะคะ คุณเข็ดแล้วนะคะ การที่จะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องที่ไม่ใช่ของคุณ ไป ไปทำอะไรก็ตามในสิ่งที่มันไม่ใช่ที่คุณจะควรจะต้องทำ แล้วก็ต้องมารับในสิ่งที่คุณไม่ควรจะได้รับ คุณ คุณเป็นคนจิตใจดีอะค่ะ คุณควรจะได้รับ สิ่งดีๆอะค่ะ ตอบแทนมาจากความรักที่คุณเคยให้เขาไปอะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือความ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ ที่มัน มันไม่เหมาะกับตัวคุณที่คุณได้รับอะ คุณจะต้อง หาคนที่จริงใจใส่ใจกับคุณนะคะ Queen of Pentacles ขึ้นกับ King of Pentacles เขาเป็นคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะหาคนนี้ค่ะ คนที่มอบ ความจริงใจ มอบการงานการเงิน มอบประสาทให้คุณได้ ตัวเขาอาจจะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาก็ได้นะคะ ก็ไม่แน่อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ ด้วยการที่ เขา ไม่ใช่ Prince ละ ไม่ไม่ใช่เป็น Little Prince แหละ เขาอาจจะกลายร่างจากเป็น Little Prince หลังจากผ่านเหตุการณ์ Judgment ลงของเขาเนี่ย เขาจะตื่นรู้นะ แล้วเขาจะ เปลี่ยน มาเป็นคนที่โต เป็นคิงอะค่ะ เป็นราชาที่มั่นคง ราชาที่ ถือเหรียญนะ เป็นคนที่มั่นคงมากๆนะคะ ทางด้านความรักเขาก็จะเป็นคนที่มั่นคง ยึดมั่นถือมั่นกับคนรักของเขาคนเดียวเท่านั้นนะคะ เนี่ย แล้วถ้าเขากลับเป็นอย่างนี้ได้นะ เขาก็จะเหมาะคู่ควรกับ คนที่มอบความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้เขา มันแมทกันนะคะ เขาเป็นคู่กัน สองคนนี้เป็น ดี วาย เขาจะผ่านนะคะ เพราะฉะนั้น เขาเป็นคู่กันมานานแล้ว เขาเป็นคู่กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ต้องรอให้มันผ่านตรงนี้ก่อน แล้วเขาก็เปลี่ยน เป็นคิงอะค่ะ แล้วมันจะสามารถที่จะ พัฒนากับคุณได้ ในอนาคต โอเค มาหา โอเค มาดูกันดีกว่าว่าตัวเขานะคะ อยากจะ บอกอะไรมั่งคะ เขาอยากจะคุยอะไรกับคุณมั่งคะ ชาวกุม เขารู้สึก stuck stun เลย เขารู้สึกตอนนี้เขารู้สึกชะงักมากนะคะ เขามีความคิดถึงคุณมากๆ เพราะในอดีตทำไมรู้ไหมคะ You are great friend คุณสามารถเป็นเพื่อนที่ดีของเขาได้นะคะ เหมือนเขาก็รู้แหละว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ นอกจากแบบ ถ้าเอาจะเป็นคู่ชีวิตจริงๆ คุณต้องเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ด้วยเนาะ มันไม่ใช่แค่จะเป็นแค่มีความแค่ ความ lust มันไม่ใช่แค่ lust อย่างเดียวนะ มันไม่ใช่การที่จะมีแค่อย่างนั้นอย่างเดียวด้วย มันต้องเป็น คุณต้องเป็น friend great friend ที่ดีต่อกันได้ด้วยนะคะ มันถึงจะไปต่อกันได้ เป็นชีวิตคู่ที่ยืนยาวได้ เราต้องมีเพื่อนที่สนิท ที่เป็นคู่รักของเราอย่างเงี้ย มันจะ happy ที่สุดแล้วอะ เขาต้องการกลับมานะคะ เห็นไหม I want to get back together นะคะ เขาต้องการกลับมา ตอนนี้คุณ คุณ คุณสวยขึ้น คุณดีขึ้นมากๆนะคะ คุณหล่อขึ้นมากๆนะคะ สำหรับใครก็ตามที่ ที่มาดูอันนี้นะ เพราะเอาคำมันออกมาว่า คุณมั่นคงมากๆ คุณดูดีขึ้นมากๆนะคะ เขาด้วยความที่ตอนนั้นนะคะ เขาไม่รู้ ไม่รู้ถึงว่าเขาควรจะเลือกอะไร เขาควรจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแบบไหนนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ถ้าเขาย้อนกลับไปได้เนี่ย เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่อยาก ไม่ควรที่จะปล่อยคุณไปเลยนะคะ อืม เพราะตอนนี้เขายังวิ่งหนีอยู่เลยนะคะ ก็ให้เขาไป เขายังไม่รู้เลยค่ะว่าทำไมบางทีบางครั้งเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าทำไมคุณถึงเดินออกจากความสัมพันธ์ไปนะคะ เข้ามาเพื่ออะไรหวังผลอะไรหรือเปล่านะ แต่นี้ถ้าเขาย้อนกลับไปดู rerun นะคะ rerun rerun ภาพจำ rerun ไป rerun สิ ก็จะเห็นเองนะคะว่าทำไมนะคะ คุณถึงออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ใช่ไหมอ่ะใช่ไหมอ่ะใช่สิแน่นอนเลยกุม โอเค ก็ เราก็เป็นกำลังใจให้เขาให้ให้กับเขานะคะ มันเป็นทางเดียวที่เราทำได้นะตอนนี้เท่านั้นเองนะคะ ส่วนตัวคุณนะคะก็ใช้ชีวิตไปนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ อะไรเป็นอดีตก็ถ้ามันจบกันแล้วก็ให้มันจบไป แต่ถ้าถ้า มันจะเริ่มใหม่อะค่ะ เราก็ต้องค่อยเอากลับมาพิจารณา เพราะว่าตัวคุณตอนนี้ ถ้าจะให้เริ่มใหม่ไหม ตัวคุณยัง อาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ในช่วงแบบ วีคสองวีคเนี้ย วีคเนี้ยอะไรแบบเนี้ย ตัวคุณยังยังต้องการความมั่นคงทางด้านการเงินให้กับคุณและครอบครัวตัวคุณอยู่อะ คุณอยากได้สถานะที่ชัดเจนแบบการเงินที่มั่นคงของตัวคุณเองมากที่สุดแล้วอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ความรักคุณยังอาจจะยัง ยังไม่สนใจอยู่นะคะ ณ ช่วงหนึ่งเท่านั้นเองนะ แต่สักพักเชื่อเหอะว่าชาวราศีกุมอะค่ะ เป็นคนที่ไม่ได้ปิดกั้นทางด้านความรักอยู่แล้วอะ คุณจะเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง ตัวคุณก็รู้ว่าคุณจะเปิดใจให้กับคนที่ใช่มากๆที่คุณ ตั้งตารอเขาคนนั้นน่ะ คนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆเท่านั้นนะคะ ดี วาย Counterpart ของคุณเท่านั้น คุณจะไม่เลือกรักเผื่อเลือกใดๆเลย คุณจะรอเขาคนนั้นเท่านั้น โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับ Subscribe Like Share นะคะ ขอบคุณข้อความน่ารักน่ารักที่คอมเมนต์กันมานะคะ หรือว่าถ้าใคร อยากจะ มีคำถามอะไรนะคะ ฝากไว้ที่ตรง description box ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะมาเปิดไพ่ให้แล้วกันนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่นะคะ เดือนหน้านะคะ กุม บ๊ายบาย